ไปแลแค่ยะลาค่ะ ที่ยะลาเนี่ยแน่นอนว่าได้รับความเสียหายไล่พื้นที่กันเลยค่ะทีนี้มีร้านขายเสื้อแฟชั่นเนี่ยแหละค่ะเขาก็มีการเอาเสื้อผ้าเสื้อผ้าที่ว่าจมน้ำเนี่ยออกมาลดราคานี่คนก็ไปซื้อกันคึกคักนะคะคุณผู้ชมนะ
ครับ
โดยร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นฟาริดาค่ะถนนรถไฟเนี่ยค่ะอันนี้ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมใหญ่ยะลาค่ะเขาก็นี่แหละคนเสื้อผ้าที่ได้รับความเสียหายจมน้ำเป็นทุ่งๆเนี่ยเอามาวางขายกันหน้าร้านพันนี้เลยค่ะจากเดิมเนี่ยราคาเป็นพันนะหลอดลักสิบลักร้อยค่ะตัวละห้าสิบบาทมั่งร้อยหนึ่งมั่งเนี่ยค่ะได้รับความสนใจจากชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมทางในเมืองยะลาแล้วก็รอบนอกและก็ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยมาซื้อมันที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ
อืม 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 ครับในประชาชนในพื้นที่อำเภอบานังสตายะลาบอกว่าเสื้อผ้านะครับไม่ได้ที่ให้ไร่จุ่มน้ำเลือกซื้อแล้วเอาไปซักให้สะอาดและมาใส่กับไม่หลาวันแล้ว
อืม
นะครับอ่าเลือกได้ไล่ชุดแล้วนะครับร้านฟาริดาบอกว่าเอามาลดหมดเลยเป็นสินค้าแฟชั่นนะครับชนิดอ่าเกรดกางเกงอ่าที่มียี่ห้อนะครับทุกชนิดทุกชิ้นนะได้รับความเสียหายเยอะมากคนน้ำนี่ไม่ทันอ่ามาถึงน้ำขึงสะโพกแล้วนะครับ ค่ายอาทิตย์ถึงรอยนี้
อืม ค่ะ
มูลค่าความเสียหายนับล้านก็ยอมนะครับได้ช่วยชาวบ้านน้ำท่วมไปด้วยนะครับนะอ่าร้านก็ได้นำเงินไปมุ่นถือผ้าไม่มาแล้วเลยครับเพราะในร้านก็ที่ให้เม็ดเลือกแค่หมายแคว้นนี้ที่แคว้นข้างบนตอนนั้นแหละ
โอ้ อืม สำหรับในช่วงนี้นะคะร้านค้าที่ได้รับความเสียหายจากการทุกน้ำท่วมนะคะก็เอาสินค้าของตัวเองที่ว่าจมน้ำเนี่ยแหละเอามาขายแล้วว่าลดราคากันนัดเนียนเลยค่ะใครที่สนใจนะคะก็
อืม
ไปอุดหนุนนะคะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการในพื้นที่ให้ฟื้นตัวกันโดยเร็วในพื้นที่นะอันนี้ช่วยทั้งสองทางเลยนะเราก็ไปช่วยผู้ประกอบการผู้ประกอบการเองก็ช่วยให้เราได้ของที่ราคาถูกนั่นแหละที่บอกเกลียงนะคะ
อืม อืมนะครับนะก็ต้องช่วยเหลือและนาทีนี้นะพากันน้ำท่วมนะครับเราก็ไปช่วยเจ้าของร้านกันนะ
อืม